อยากให้มาเปิดงานเฟื่องฟ้าให้หน่อยจัดแบบมินิเข้ามาตะลึงเลยทำไมงานใหญ่จัง ท่านสานิตไม่ธรรมดา งานเล็กไม่จัดจัดงานใหญ่ปรบมือให้ท่านนายอำเภอสานิตด้วยค่ะ
ปีนี้เราเคลื่อนย้ายสวนที่อยู่ในพื้นที่ของเรามาอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอทั้งหมดครับ ซึ่งเป็นสวนที่เราจัดทั้งไฟประดับตกแต่งสีสันต่างๆได้อย่างสวยงาม ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน อยากให้ทุกคนมาเก็บภาพแห่งประวัติศาสตร์แห่งนี้ณที่ว่าการอำเภอหนองบุญมากครับ
หลายปีนะครับที่สถานการณ์เรื่องโควิดนะครับที่พวกเราไม่ได้เที่ยวกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้งานเฟื่องฟ้านะครับของอำเภอหนองบุญมากถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่แล้วเป็นงานที่แปลกนะครับที่ นานทีจะมีเฟื่องฟ้าที่มีเอกลักษณ์นะครับที่มีรูปลักษณ์ที่สวยงามนะครับมารวมกันที่หน้าอำเภอหนองบุญมากเราอย่างมากมาย
เฟื่องฟ้าเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยได้รับรายงานว่ามีการซื้อขายออกไปต่างประเทศก็จำนวนมากแล้วนะครับ ตอนนี้คิดเป็นมูลค่าเงินก็ไม่น้อยกว่าห้าล้านครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา และก็ทางท่านนายอำเภอสามนิดเอง ตลอดจนท่านสจสมบัติศรีจันรัตน์ซึ่งท่านอยู่ที่หนองบุญมากเองนะคะ เราก็จะได้ช่วยกันหาลู่ทางที่จะดูแลพี่น้องผู้ที่ปลูกเฟื่องฟ้านะคะ ที่ส่งออกต่างประเทศให้แบบดียิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ต่างประเทศต่างๆ ก็หันมานิยมสั่งเฟื่องฟ้าเยอะแยะเลยทั้งแถบเอเชียเองแล้วก็แถบยุโรปนะคะ
เป็นพื้นที่ปลูกเฟื่องฟ้าและไม้ดัดที่สำคัญของประเทศ ดังคำฝันของอำเภอที่ว่า หนองบุญมากเมืองบุญ หลวงพ่อคูณอุปถัมภ์ งามล้ำปราสาทหิน ถิ่นเฟื่องฟ้างามตาจำบุราน้ำพุทธป่า กระหนุนหนาเนื้อดี สายพันธุ์ดีมันสำปะหลังทุเรียนดังหนองบุญมากครับ
โอ้โห งานเฟื่องฟ้างามของดีอำเภอหนองบุญมากประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับ